สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลเจลีกนะครับนัดที่ 33 แล้วเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับระหว่างกัมบะโอซาก้านะครับอันดับ 5 ของตารางเจลีกนะครับพบกับคอนซาโดเรซัปโปโรอันดับ 19 ของตารางนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มที่ตารางอันดับคะแนนก่อนนะครับกัมบะโอซาก้านะครับอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ31 นัด 50 แต้มนะครับซัปโปโร 32 นัด 29 แต้มนะครับตอนนี้เนี่ยโอกาสลุ้นหนีตกชั้นได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับกัมบะโอซาก้านะครับนัดล่าสุดเนี่ยทำศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองโอซาก้าพบกับเซเรโซโอซาก้านะครับแต่ก็แพ้ไปนะครับ1-0นะครับซึ่งเรียกได้ว่าแมตช์นี้มันสุดๆนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูนะโอ้โหผมเนี่ยนะครับดูนะครับระหว่างเกมเนี่ยนะครับบุกกันสุดสนุกจริงๆนะโดยเซเรโซโอซาก้านะครับมีโอกาสทำประตูได้นะครับโดยชนะไป1-0นะครับโดยภาพรวมเนี่ยเซเรโซเนี่ยสามารถนะครับที่จะมีโอกาสทำประตูถึง 19 ครั้งเลยทีเดียวนะครับเรียกว่านั่นเนี้ยกัมบะเนี่ยนะครับคือพลาดนะพลาดแล้วก็โอกาสในการทำประตูน้อยมากนะครับมีแค่ 5 ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวที่นะครับเป็นทีเด็ดของทีมนะครับนั่นคือนะครับผู้รักษาประตูนะครับจุนอิชิโมรินะครับซึ่งโอ้โหเซฟอุตลุดถึง 7 เซฟเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเสียแค่ 1 ลูกเนี่ยถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับทำฟาวล์เยอะมากนะในนัดนี้นะครับแต่ว่าการจ่ายบอลนะครับของทางกัมบะโอซาก้าเนี่ยทำได้ดีกว่าทางเซเรโซอย่างชัดเจนนะครับคือมีการพาสไปถึง 456 ครั้งนะก็เข้าใจได้ว่าครึ่งหลังเนี่ยนะครับต้องบุกกระหน่ำนะก็ส่งตัวนะครับเด็ดทีเด็ดลงมาเปลี่ยนเกมนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับซึ่งนักเตะที่คุ้นชื่อในทีมนี้นะครับในส่วนของกัมบะโอซาก้าเนี่ยนะก็จะมีนะครับ ทาคาชิอุซามินะครับนี่ก็จะเป็นอดีตทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็โคตะยามาดะนะครับยูโคโมะซูซูกินะครับแล้วก็นักเตะของซัปโปโร1คนนะครับนั่นคือนะครับทางโมซาชิซูซูกิจริงๆอยู่กัมบะนะแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยทางซัปโปโรเนี่ยยืมไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะลงสนามได้นะครับในนัดนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าทางคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะนะครับใช้ใครยืนเป็นหน้าเป้าอีกทีนะครับในนัดนี้นะครับในส่วนของทางซัปโปโรเนี่ยมีตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนั่นคือสุภโชคโสรชาตินะครับนักเตะไทยของเรานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทางนะครับมิชานะครับมิเฮโลเปโตวิชเนี่ยเขาก็น่าจะมีการปรับทัพนะครับเหมือนในนัดที่แล้วนะครับที่ใช้โดตะโอกิยืนคู่กับโคมาอินะครับในส่วนของหน้าต่ำและหน้าเป้าเนี่ยนะครับใช้เป็นมุซิซูกิแต่ว่านั่นเนี้ยโมซาชิซูกิลงไม่ได้นะครับอาจจะเป็นบากาโยโก้ก็ได้นะครับกองหน้าต่างชาติตัวสำรองที่ช่วงหลังได้ลงบ่อยขึ้นนะครับลงมายืนเป็นตัวจริงแต่ว่าจะเล่นเข้ากับทีมไหมนะครับนี่ต้องมาดูอีกทีนึงนะครับตัวผู้เล่นอื่นนะครับของทางซัปโปโรเนี่ยนะครับหยวนคมนะเซยะบาบะนะครับโอกามูระนะครับ ปาร์คมินเคียวซูเกโนะนะครับแล้วก็ทาคุมะอาซาโนะนะครับเดกิซุงะพวกนี้ยังอยู่กันครบนะครับซึ่งนักเตะที่นะครับโดดเด่นชุดนี้ก็คือเรียวตะโอกิแล้วก็ทางคอนโดนะดาวรุ่งที่เล่นทางด้านปีกขวานะครับอันนี้ต้องมาดูว่าในนี้จะเป็นอย่างไรจะเสียดายนะครับช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยนะครับถ้าเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินักเตะไทยของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะลงสนามได้นะช่วยทีมได้นะครับก็ขอให้นะครับฟอร์มดีๆนะนัดนี้นะครับเก็บ3แต้มนะครับบุกไปคว้า3แต้มแล้วก็สามารถที่จะ ลุ้นหนีตกชั้นได้นะครับตอนนี้โอกาสเปิดกว้างมากๆนะทางซัปโปโรเนี่ยมีคะแนนตามหลังนะครับทีมอันดับที่ 18 คือจูโบโรเวตะอยู่แค่ 3 คะแนนนะครับและตามหลังคาชิวะเรโซทีมอันดับที่ 17 นะครับอยู่ 6 คะแนนนะครับแล้วก็ตามหลังโชนันเบมาเล่อันดับที่นะครับทีมอันดับที่ 16 อยู่นะครับ6 คะแนนเหมือนกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโอกาสเปิดกว้างมากๆนะครับยังมีแมตช์ให้เล่นกันอยู่นะครับถึง 6 แมตช์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นซัปโปโรนะครับช่วงท้ายฤดูกาลนะครับต้องลุ้นหนักเลยนะครับ สถิติของทั้ง2ทีมนะครับโอ้เหลือเชื่อนะทางซัปโปโรเนี่ย5หลังสุดไม่แพ้กัมบะเลยนะครับเป็นชนะไป 3 แล้วก็เสมอ2นะครับเรียกได้ว่าแบบนี้เนี่ยมีโอกาสลุ้นนะครับ5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับกัมบะเนี่ยมีชนะ 1 แพ้3แพ้ 1 เสมอ3นะครับส่วนซัปโปโรชนะ1นะครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 นี่คือรวมทุกถ้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเฉพาะในส่วนของนะครับของทาง J-League เนี่ยนะครับซัปโปโรเนี่ยยังทำได้ดีกว่าเพราะมีชนะไปถึง3นัดด้วยกันในช่วง5นัดหลังสุดนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับกัมบะเวลาเล่นในบ้าน 1.38 ประตูต่อนัดนะครับค่าเฉลี่ยการยิงประตูของซัปโปโรเวลาเป็นทีมเยือน1ประตูต่อนัดนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยในการเสียประตูกัมบะเล่นในบ้านเหนียวแน่นนะครับเสียแค่ 0.94 เท่านั้นเองนะครับในส่วนของซัปโปโรมีโอกาสนะครับเสียประตูอยู่ที่ 2.2 ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่ทำประตูให้ทาง กัมบะโอซาก้ามากที่สุดนั่นก็คือนะครับทาคาชิอุซามินะครับ10 ประตูกองหน้าตัวเก่งนะครับแล้วก็ top goal scorer ของทางซัปโปโรก็จะเป็นโรตะอาโอกิ5ประตูนะครับ5นัดหลังสุดนะอย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ยตามสถิติเลยก็โอ้โหกัมบะชนะซัปโปโรต้องย้อนกลับไปนะครับปี 2021 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็นัดต่อไปนะครับทางกัมบะนะครับจะไปเยือนคาวาซากิฟรอนตาเล่ส่วนซัปโปโรจะไปเยือนนาโกย่าแกมบะเอสนะครับมีโอกาสเก็บแต้มได้นะครับทุกเมื่อเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นัดที่แล้วนะครับตัวผู้เล่นที่เล่นดีที่สุดของทีมนะครับอย่างของกัมบะก็คืออุซามินะครับแล้วก็ทางซัปโปโรจะเป็นทางโอกามุระนะครับที่ยิงได้ด้วยนะครับทาคาชิอุซามิฤดูกาลนี้นะครับเล่นใน J-League นะครับ31นัดยิงไป9ประตูกับอีก7แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมนะครับในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวนะครับคือขาดใครไม่ได้ขาดใครก็ได้นะแต่ขาดอุซามิไม่ได้นะครับเป็นตัวเก่าของทีมแล้วก็อดีตทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะลงประจำการแหละนะครับในส่วนของซัปโปโร เมื่อสุภโชคไม่อยู่นะครับตัวที่เป็นตัวทำเกมแล้วตอนนี้ฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นโอเรตะอาโอกินะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับชาวญี่ปุ่นนะครับก็ลงเล่น J-League ไป 24 นัดยิงไป 5 ประตูอีก 2 แอสซิสต์นะครับ J-League ครับ 1 นัดยังไม่มีประตูนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดนะครับอยากได้ประตูเนี่ยโรตะอาโอกิเนี่ยนะครับสามารถที่จะลำเลียงบอลขึ้นไปยิงจากแถว 2 ได้นะครับเข้าในส่วนของชาร์จหน้าประตูได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องจับตามองทีเดียวนะครับ11ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับในส่วนของกัมบะโอซาก้าน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักจากนัดที่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับเพิ่งแพ้เซโซโอซาก้ามานะครับน่าจะเป็นนักเตะชุดเดิมนี่แหละนะครับที่จะลงทำศึกนะครับ จะมาในระบบเดิมนะครับ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูจุนอิชิมุรินะครับทางขวาริกุฮันดะนะครับทางซ้ายไคซุกิฮุโรกาวะนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับชิโนสุกินากาตานินะครับยืนคู่กับโชตะฟุกุโอกะนะครับในส่วนของตัวรับ2คนนะครับดาวันนะครับตัวต่างชาตินะครับแล้วก็ โทคุมะซูซูกินะครับเกมรุก 3 คนด้านบนนะครับทางขวาเป็นวิลตันตรงกลางโคตะยามาดะนะครับซ้ายชวนอาราโนะนะครับแล้วก็หน้าเป้าทาคุชิอัลซามินะครับในส่วนของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับตัวนักเตะที่ไม่น่าจะลงได้แน่ๆก็คือสุภโชคสารชาตินะครับที่พักยาวถึง2เดือนนะครับแล้วก็โมซาชิซูซูกินะครับที่ทางซัปโปโรเนี่ยยืมมาจากทางกัมบะโอซาก้านะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับน่าจะมาในระบบเดิมนะครับแต่ว่ามีการสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับที่ทางมิชาน่าจะเตรียมไว้แล้วนะครับนั่นก็คือ 3-4-2-1 นั่นเองนะครับผู้รักษาประตูทาเคฮิโร่ สุเกโนะนะครับกองหลังนะครับเป็นปักมินเคียวโอกามุระนะครับและอีกคนนึงเนี่ยน่าจะเป็นทางเซียบาบะนะครับตัวเยาวชนนะครับU23 ของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มิดฟิลด์4คนนะครับทางขวาเป็นคอนโดนะครับคู่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับน่าจะเป็นลีโอ โอซากินะครับแล้วก็ตัวที่เล่นคู่กันนะครับน่าจะเป็นทางโยชิอากิโคมาอินะครับและทางซ้ายเป็นเดกิซุงะนะครับหน้าตาม2คนนะครับเรียวตะโอกิจะยืนคู่กับทาคุมะอาราโนะหน้าเป้าเป็นบากาโยโก้นะครับนักเตะต่างชาติที่น่าจะได้โอกาสในนัดนี้หลังจากที่มูซาชิซุกิไม่สามารถจะลงได้นะครับทัศนะในนี้นะครับมองว่าซัปโปโรเนี่ยตามสถิติ5 นัดหลังสุดไม่แพ้ทางกัมบะโอซาก้าเลยแล้วทีมตอนนี้เนี่ยกำลังลงตัวนะครับพร้อมจะไล่ล่านะครับ3แต้มเพื่อที่จะนะครับลุ้นหนีตกชั้นได้นะครับถึงแม้อันดับจะต่างกันแต่ว่าช่วงหลังกัมบะโอซาก้าก็ฟอร์มตกนะชนะแค่นัดเดียวจาก5นัดหลังสุดนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับมองว่าทางคอนซาโดเล่ซัปโปโรกำลังใจดีกว่านะครับโอกาสที่จะชนะมีแล้วนะครับน่าจะบุกมาเฉือนนะครับนิ่มๆ1-0นะครับ หากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วกำลังมองหาทริปดีๆนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันช่วงปลายปีนะครับต้อนรับปีใหม่ 2025 นะครับเพจไปดูบอลนะครับจัดทัวร์ดูบอลศึกแดงเดือดนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราไปครั้งนี้เนี่ยนะครับจะพาไปรอนักเตะนะครับเราชมนักเตะของลิเวอร์พูลที่หน้าโรงแรมไททานิกด้วยนะครับแล้วก็เที่ยวนะครับ4เมืองเลยทีเดียวนะครับกับ2ประเทศนะครับทัวร์3สนามนะครับนั่นก็คือเที่ยวอังกฤษและสกอตแลนด์นะครับทัวร์สนามแอนฟิลด์นะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เซนต์เจมส์พาร์คด้วยนะครับสนใจนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ LINE @gotostadiums ได้เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า 100 แมตช์เลยทีเดียวนะครับ